เอาล่ะทุกคนกลับสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้พบกับตัวเกม ShanHai ครับสำหรับ ShanHai นะครับผมได้ทำ อี พี แรกเข้าไปแล้วนะครับ และวันนี้นะครับเรามาอัปเดตกันหน่อยว่ามีกิจกรรมอะไรดีๆ ให้กับเราทำกันบ้างครับ ซึ่งสำหรับเกมนี้แล้วใครที่ได้ลองเล่นนะครับ ตั้งแต่ผมทำคอนเทนต์แรกเนี่ยก็จะรู้ว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกพอสมควรนะครับ และก็หาเหรียญนี่ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ แต่การหาเหรียญก็คือมันจะช่วยในเรื่องของราคาเหรียญที่มันคงที่นะครับ เอาล่ะณปัจจุบันนะครับมีกิจกรรมอะไรบ้างแล้ววันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูตั้งแต่กิจกรรมแรกครับที่น่าสนใจจริงๆนะครับสำหรับนะครับในเรื่องของตัวเหรียญหรือโทเค็นนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปตั้งแต่คลิปแรกนะครับว่า DRN เนี่ยคือโทเค็นหลักที่เราหาได้จากในเกมนะครับก็คือโดเลนนะสำหรับชื่อเหรียญโทเค็นนะครับแล้วก็จะมีเหรียญ ยู ที เอ็น ด้วยนะครับที่เราหาได้จากในเกมนะและเหรียญแต่ละเหรียญนะครับเราสามารถเช็คได้ว่าเราได้จากที่ไหนได้บ้างครับตรงคำว่ารายการส่งออกตรงนี้นะครับนี่ก็คือเหรียญที่เราได้แต่ละวันนะครับเราสามารถเช็คย้อนหลังได้นะว่าเราเนี่ยได้จากอะไรกันบ้างนะครับอ่ะเรามาดูกันครับตัวเหรียญนะล่าสุดนะครับที่ผมหาได้เนี่ยณปัจจุบันนะครับก็จะเห็นว่ามีคำว่า output ด้วยนะครับมันจะได้นะครับจากภารกิจประจำวันอ่ะหลายคนนะครับว่าภารกิจประจำวันเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะไม่ว่าจะเป็น quest รายวันนะครับและก็ quest ต่างๆอ่ะถ้าเราคลิกดูตรงนี้นะครับเราคลิกตรงงานขึ้นมาครับมันก็จะมีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเราทำ quest เสร็จเนี่ยเขาก็จะทำการสุ่มให้กับเรานะครับนี่เราก็จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์เหรียญโทเค็นนะครับตรงนี้ด้วยนะและนะครับตรงนี้ด้วยเหมือนกันครับถ้าเราทำภารกิจนะสิบ quest อย่างนี้นะครับเราก็จะได้ทั้ง อี พี และของที่เรามาทำตัวด้วยนะครับและเหรียญโดเลนที่เราได้นั่นเองครับอ่าและส่วนอื่นนะครับถ้าเราดูตรงนี้เนี่ยผมได้จากอะไรบ้างก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเราฟาร์มตัวมอนเลเวลสองร้อยขึ้นไปเนี่ยถ้าใครนะครับมีอารมณ์แบบว่าเปิดจอได้นานที่สุดนะคนนั้นก็จะได้เหรียญเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเราไปปล่อยฟาร์มมอนเลเวลสองร้อยขึ้นเนี่ยมันมีโอกาส drop DRN นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นตรงนี้นะที่ผมได้นะครับหลังจากการต่อสู้แบบดุเดือดประเทศชิงชิวนะครับก็จะได้ตัวเหรียญโดเลนนะครับมา ศูนย์จุดศูนย์สี่ แต่ถามว่ามันได้น้อยนะได้น้อยก็จริงครับแต่มัน drop เนี่ยเกือบทุกตัวเลยนะครับตามระยะเวลานะเดี๋ยวผมจะไล่ระยะเวลาไทม์ไลน์ให้เพื่อนๆดูนะครับที่ผมลองไปปล่อยฟาร์มเป็นหนึ่งคืนนะครับมานะเอาล่ะผมเริ่มปล่อยฟาร์มเนี่ยตั้งแต่ตอนประมาณหกทุ่มครึ่งนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าตรงนี้เนาะเวลานะครับมันก็จะเริ่มแบบได้รับเหรียญและอ่าเหรียญ DRN ตรงนี้ครับจากการฟาร์มมอนนะครับเลเวลสองร้อยขึ้นนะอย่าลืมว่าเลเวลสองร้อยขึ้นนะครับมันถึงจะ drop แล้วก็มาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับตีหนึ่งสี่สิบสองเนี่ยก็ drop อีกแล้วนะก็ตีสองนะครับคือเอาเฉลี่ยง่ายๆเนี่ยผมมองว่าน่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับมัน drop หนึ่งครั้งนะหนึ่งชั่วโมง drop หนึ่งครั้งก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะ ฟาร์มหรือไม่ฟาร์มนะในส่วนตัวของผมแล้วผมจะฟาร์มเพื่อที่จะถือเหรียญนะครับถือเหรียญเพื่อที่จะเอาไปทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายครับในตัวของเกมนี้คือกิจกรรมเยอะมากอ่ะเยอะยังไงเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในคลิปนี้ผมอัดแน่นมาทุกอย่างนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะได้ก็คือการตีบอสนะครับก็คือบอสโลกเนี่ยมีให้เราตีอยู่แล้วนะครับยิ่งเราตีบอสโลกที่ตัวสูงๆนะครับโอกาสการ drop ตัว DRN เนี่ยมันก็จะมีให้กับเราด้วยเหมือนกันนั่นเองครับบางคนเนี่ยเคยตีแล้วนะตีแล้วแล้วก็ drop บ่อยด้วยเหมือนกันครับอันนี้ขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนนะครับและอีกส่วนหนึ่งที่เราจะได้ DRN นะครับก็คือในส่วนของ พี วี พี นะครับ พี วี พี เนี่ยเขาก็จะให้ในส่วนของทุกวันเลยนะครับมันจะมีการ reset เวลาอยู่ตรงนี้นะครับอย่าลืมครับเอาเวลาไปเปรียบเทียบด้วย ยู ที ซี บวกแปดนะครับจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยสามทุ่มถึงห้าทุ่มเลยครับกิจกรรมก็จะเริ่มนะก็จะมีโอกาสในการ drop ยู ที เอ็น และในการ drop DRN เหมือนกันครับนี่ตามเงื่อนไขเลยครับนี่เห็นไหมเราก็มาลงชื่อแบบนี้นะครับถ้าเวลาเขาเปิดให้เราเล่นนะเราลงชื่อเสร็จปุ๊บมันก็จะเข้าในกิจกรรมเลยนะครับมันก็จะมีแบบนี้ให้กับเราส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นการ พี วี พี ซะส่วนใหญ่นะครับใครที่ชอบทำตัวหรืออะไรเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นได้เห็นไหมตอนนี้นะครับเวลาเนี่ยเขาจะเยอะกว่าเราหนึ่งชั่วโมงนะทุกคนนะเวลาในเกมจะเยอะกว่าเราหนึ่งชั่วโมงนะครับเห็นไหมเมื่อเขาเปิดสี่โมงก็คือเวลาในเกมแต่เวลาณปัจจุบันเนี่ยที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยก็คือบ่ายสามนะครับก็สามารถเข้าได้เอื้อเรียบร้อยอันนี้ก็จะถูกค่าหน่อยนะครับอย่าไปกดนะจะเสียทองทิ้งนะครับทองเอาไว้ reset ในส่วนของ อี พี ต่างๆที่เรา ที่เราได้มาจากกิจกรรมนะครับก็ปล่อยอย่างนี้ก็ได้นะครับปล่อยแล้วก็ตีไปตีไปอย่างนี้เรื่อยๆก็ได้นะครับตัวเราเนี่ยยังไม่เก่งเท่าไหร่เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการทำตัวนะครับอ่าพอเราทำตัวเนี่ยพอเราไป พี วี พี นะครับเราก็จะสามารถแบบว่าเก็บคะแนนเก็บแต้มตรงนี้ได้นะเราต้องเข้าร่วมเกมนะครับสองครั้งใช่ไหมเมื่อกี้เราเข้าแล้วหนึ่งครั้งนะครับก็ถ้าเราเข้าสองครั้งเนี่ยเราจะได้ตัวกล่องนี้มาเปิด DRN นะครับก็คือได้ตัวเหรียญนั่นเองครับอันนี้ก็คือเงื่อนไขนะเราก็รอเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับเราก็จะได้กล่องนี้มาแล้วค่อยไปลุ้น DRN อะไรแบบนี้ครับเห็นไหมทุกกิจกรรมเนี่ยจะเข้าสองครั้งนะครับก็จะได้กล่องอ่าหนึ่งกล่องนั่นเองครับเราก็เข้าบ่อยๆนะตรงนี้ก็ต้องเข้าสามครั้งเลยนะครับโอเคครับทีนี้ครับเราไปดูกันว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยสิ่งที่เราจะไปหาเหรียญอีกในรูปแบบหนึ่งเนี่ยเราจะไปหาที่ไหนครับซึ่งมันมีแคมเปญณปัจจุบันนะครับมีแคมเปญให้กับเราเล่นครับอ่าโอเคมีแคมเปญอะไรกันครับเราไปดูที่ตัวเว็บไซต์กันก่อนนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยกิจกรรมที่ผมจะเอามา present ให้กับเพื่อนดูเนี่ยวันนี้เนี่ยมันจะใช้มือถือเป็นหลักนะครับแต่ผมจะใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยให้เพื่อนดูก่อนนะครับอันดับแรกครับกิจกรรมที่ผมอยากจะให้เพื่อนเข้าเล่นนะครับก็คือเข้าร่วมคลับครับซึ่งผมเนี่ยทำคลับขึ้นมาแล้วอันดับแรกเนี่ยให้เพื่อนนะครับมาทำการสมัครลงทะเบียนให้เรียบร้อยครับขอ ไอ ดี ขออะไรให้เรียบร้อยนะครับมาสมัครคลับตรงนี้เพราะคลับเนี่ยมันจะเป็นการร่วมกันสร้างรายได้ครับร่วมยังไงครับอันดับแรกเนี่ยเพื่อนๆสมัครกันก่อนนะครับเอาละพอเพื่อนๆสมัครเข้ามาครับเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกคลับลงนะครับและตอนนี้เนี่ยล่าสุดนะครับผมได้ทำคลับขึ้นมาคลับหนึ่งครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่คำว่าค้นหาคลับครับ จากนั้นครับพิมพ์ชื่อว่า BLgamer นะครับครับเนี่ยมันช่วยอะไรนะครับสำหรับพวกเราเลยนะครับ ตอนนี้ก็ล่าสุดนะครับมีคนเข้ามาแล้ว ห้า คน เพื่อนๆเนี่ยกดเข้ามาเลยนะครับ เข้าร่วมคลับของเรานะ ซึ่งคลับเนี่ยมันจะช่วยให้พวกเราเนี่ยหารายได้อย่างไรครับ ก็คือว่าทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวผมหรือตัวเพื่อนๆนะครับ เราเนี่ยเวลาเราเล่นกิจกรรมอะไร เราลงทุนอะไรในตัวกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากตัวเกม ShanHai นะครับเขาจะเอา DRN เนี่ยเป็นกองทุนสโมสรนั่นเองครับนี่มันจะรวบรวมกันตรงนี้ครับรวบรวมแล้วจะเกิดการแบ่งปันผลให้กันนะครับ ใครลงทุนอะไรก็แล้วแต่ครับ เขาจะแบ่งส่วนปันผล เขาจะแบ่งส่วนเงินที่คนในกิลด์หรือว่าคนในคลับเนี่ยลงทุนไปนะครับ จะแบ่งมานั้นเนี่ยเอาเป็นรายได้กระจายให้ทุกคนในคลับนั่นเองครับอ่าเป็นกองทุนของคลับนะครับ แล้วก็กระจายรายได้ปันผลให้กับทุกคนนะครับในคลับนั่นเองนะรายได้ผู้จัดการเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนในส่วนของการที่เพื่อนๆนะครับเข้ามานะต่อลิงก์เรานะครับ ต่อลิงก์เราก็คือ ทุกคนเนี่ยสามารถสร้างลิงก์นะครับ แล้วก็เอาลิงก์เนี่ยไปแชร์ให้ทุกคนเพื่อนๆได้นะครับ เข้าคลับแต่รายได้ส่วนบุคคลเนี่ยก็คือรายได้รวมทั้งหมดนะครับที่ทุกคนเนี่ยเริ่มที่จะลงทุนในตัวของเกมนี้เอาล่ะรายได้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นยังไงผมจะอธิบายอย่างนี้ครับเรามาดูหน้านี้นะครับ รายได้เนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็จะมีสองส่วน ส่วนแรกเนี่ยก็คือประธานาธิบดีโอ้โหชื่อนะ ประธานาธิบดีเนี่ยก็คือหัวหน้าคลับนั่นเองครับก็คือสมาชิกทุกคนนะก็จะเอาผลรวมมูลค่าของสมาชิกทุกคนนะครับก็จะได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแล้วก็ผลรวมสมาชิกทุกคนที่ใช้เหรียญนะครับ ดี อาร์ เอ็น นะก็จะ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เองนะครับไม่มีอะไรเยอะแยะแล้วทีนี้นะครับสมาชิกทุกคนในคลับเนี่ยจะได้นะครับจากผลรวมมูลค่าสะสมเพื่อนนะครับทุกคนเลยนะเพื่อนทุกคนในระดับหนึ่งนะครับก็คูณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าระดับสองก็คูณ สองจุดห้า เห็นไหมระดับสามก็คูณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเลยที่เข้ามาร่วมในคลับไม่ว่าจะใครชวนก็แล้วแต่นะครับมันก็จะติดมันก็จะติดอยู่กับคำเชิญของเพื่อนๆนะครับที่เชิญเข้ามานั่นเองครับก็คือเอามาร่วมในคลับเดียวกันและทุกคนก็จะได้ร่วมกันนั่นเองครับผลรวมปริมาณ DRN นะครับระดับหนึ่งก็คือคูณ หนึ่งจุดสอง เลยนะถ้าเราเป็นสมาชิกคลับนะครับก็ถือว่าสมาชิกคลับเนี่ยได้หลายช่องทางได้ได้เยอะมากครับเห็นไหมเป็นเรื่องดีนะครับในเรื่องคลับก็อย่าลืมกันแล้วกันครับเรามาร่วมกันทำคลับของเกมนี้ก็ได้เอาล่ะครับต่อไปเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ผมจะพูดว่าเราสามารถหา DRN ได้อย่างไรและมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับคลับนั่นเองครับเพื่อให้เกิดกองทุนสโมสรของพวกเรานะครับจากนั้นครับพอเราล็อกอินเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเลื่อนหาตรงนี้ครับเราจะเห็นคำว่าขุดนะครับเห็นตรงนี้ไหม มันจะมีหนึ่งก็คือโฮมเพจนะครับสองก็คือคำเชิญของฉันนะครับถ้าเราอยากจะเชิญให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาอยู่ในคลับของเรานะเราก็เอาลิงก์ไปเชิญเพื่อนได้ครับอันที่สองเนี่ยอันที่สามนะครับก็คือการขุดนะครับตรงนี้แหละกิจกรรมขุดเนี่ยเริ่มนะครับขุดตั้งแต่เมื่อวานก็คือยี่สิบห้ามกราคมนั่นเองครับมาเรามาดูว่าเขาเริ่มขุดเนี่ยเขาได้อะไรครับในการขุดเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเป็นฟังก์ชันในการขุดแร่ครับเพื่อเก็บสะสมเหรียญไว้ก่อนนะครับกิจกรรมเนี่ยให้เรากดไปที่กำลังขุดตรงนี้ก็ได้นะครับผมตรงนี้นะ การขุดเนี่ยให้เรามาอ่านกฎก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะดูนะ แต่ผมไม่อ่านครับ ผมจะอธิบายให้เพื่อนฟังง่ายๆครับ มันจะมีคำว่าต้นทุนนะครับ และแร่ก้อนแร่ที่เราได้รับครับ ง่ายๆเลยครับ มันคือการ staking นั่นแหละ เอาล่ะ การ staking เนี่ยเขาจะเลือกครับ ให้เราเลือกว่าเราอยากจะ staking เหรียญเนี่ยกี่วันนะครับ อ่า อันแรกคือ สามสิบ วันครับ นี่คือแร่ star นะครับ แร่ star ขั้นแรกนะครับก็คือ สามสิบ วัน แร่ star ขั้นที่สองก็คือ หกสิบ วัน อันที่สามก็คือ เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สามร้อยหกสิบห้า วัน เจ็ดร้อยสามสิบ วัน แล้วแต่เราครับ แต่การ staking ที่มีอายุมากๆครับผมก็เราจะได้กำไรหรือ อาร์ โอ เอ เนี่ยค่อนข้างหลายเปอร์เซ็นต์หรือเยอะมากพอสมควรครับ เอาล่ะ ผมจะคำนวณให้เพื่อนๆดูลักกันนะครับ อันแรกเนี่ยถ้าเป็นการขุด สามสิบ วันนะครับ เราจะได้ อาร์ โอ เอ นะครับ หรือกำไรส่วนต่างของเราเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ให้เรากดการขุดอย่างนี้ครับ อ่า เราก็จะเห็นว่าการขุดเนี่ยระยะเวลา สามสิบ วันนะครับ อ่า เขาจะให้เราเนี่ยซื้อพั่วเหล็กนะครับ เพื่อที่เอาไปการขุดนะ พั่วเหล็กเนี่ยหนึ่งพั่วเหล็กครับ มีค่าเท่ากับหนึ่ง ดี อาร์ เอ็น ครับ ผมให้เพื่อนๆดูเส้นกราฟนะครับ นี่คือเส้นกราฟราคาณปัจจุบันครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ สิบจุดสี่เจ็ด ดอลลาร์ครับ ต่อหนึ่ง ดี อาร์ เอ็น ราคาแบบนิ่งจัดเลยนะครับ หนึ่งเหรียญต่อ สิบ ดอลลาร์เลยนะครับ สิบจุดสี่หก โอ้โห แพงเอาเรื่องนะ อืม เกมนี้ก็อยู่ได้ค่อนข้างนานมากพอสมควรนะครับ และถ้าเราดูนะครับ หนึ่งพั่วนะ เขาให้เราเนี่ยทำการซื้อขั้นต่ำ ยี่สิบ พั่วครับ ยี่สิบ พั่วเหล็กนะ เราดูนะครับ ยี่สิบ พั่วเหล็กเนี่ย เราก็จะเห็นว่าจำนวนนะครับ คาดการณ์ว่าจะเก็บได้เนี่ย อยู่ที่ สองหมื่นแปดร้อยสี่สิบ นั่นเองครับ นี่คือก้อนแร่นะ แล้วทีนี้ครับ ถ้าเราได้แร่มาเนี่ย เราจะเอาไปทำอะไรใช่ไหมครับ เราจะต้องเอาไปทำการแลกครับ การแลกเนี่ยจะจบได้ก็ต่อเมื่อระยะเวลาการขุดของเราจบนั่นเองครับ แลกแลกยังไงนะครับ สมมุติว่าเราได้แร่มาใช่ไหม มันจะมารวมอยู่ตรงนี้ครับ ตรง swap ตรงนี้ครับ เห็นปะเราก็จะเอาก้อนแร่นะครับ มาแลกนะ ถ้าสมมุติว่าผมได้อยู่ สองหมื่นแปดร้อยสี่สิบ ใช่ไหมครับ จะได้อยู่ที่ ยี่สิบจุดแปดสี่ ดี อาร์ เอ็น ครับ นี่คือผลจำนวน สามสิบ วันที่เรา staking นะครับ เขาจะจ่ายเป็นวันเลยนะครับ ก็จะมีบันทึกการขุดนะ เราเนี่ยก็จะได้รับแบบรายวัน และก็จะมารวมสะสมนะครับ การเก็บเกี่ยวนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเป็น หกสิบ วันครับ การขุดนะ ผมก็จะคำนวณให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเราซื้อในส่วนของ ยี่สิบ ขั้วเหล็กนะครับ ก็คือ ยี่สิบ ดี อาร์ เอ็น นั่นเองครับ เราก็จะได้ สองหมื่น สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ครับ ถ้าเราทำการนำมาแลกครับจะเป็นกี่ ดี อาร์ เอ็น ครับ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ใช่ไหมครับ ก็จะได้ ยี่สิบสองจุดหนึ่งสี่ ดี อาร์ เอ็น นั่นเองครับ ถ้าเราจะแลกในส่วนของ หกสิบ วันนะครับ ก็เราสามารถมาเลือกเองได้ครับ หนึ่งปี สามร้อยหกสิบห้า วันครับ ผมใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบ พั่วเหล็กนะครับ ทุนก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบ ดี อาร์ เอ็น ใช่ป่ะ ผมจะได้อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบหก ครับ หกหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบหก เนี่ยคิดเป็นเงินนะครับ อยู่ประมาณ หกร้อย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ป่ะ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบ ดี อาร์ เอ็น นะครับ อันนี้คือ หนึ่ง ปีนะ หกสิบ ดี อาร์ เอ็น ถามว่ามันตกอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ ผมคำนวณให้เพื่อนดูก็ได้นะครับ ณ ปัจจุบันครับ หกสิบ ดี อาร์ เอ็น คูณ สิบจุดศูนย์สี่สอง นะครับ ตกอยู่ที่ประมาณ หกร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ครับ ถามว่า หนึ่ง ปีถ้าเรา staking เนี่ย เราจะได้อยู่ประมาณเท่าไหร่ ก็คือได้อยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ครับ ถามว่าทุนเท่าไหร่นะครับ ทุนที่เราจ่ายไปเนี่ย ยี่สิบ คูณ สิบจุดสี่สอง นะครับ ละคิดราคาปัจจุบันนะ ก็ตกอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสี่ บาทนั่นเองครับ นี่คือกำไรก็คือจะอยู่ประมาณ สองหมื่นเอ็ดพัน ใช่ป่ะ ถ้าเราลงทุนแบบ หนึ่ง ปีนะครับ อันนี้ก็คือกิจกรรมในการขุดนั่นเองครับ แล้วแต่เพื่อนๆละกันนะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นในส่วนของกิจกรรมนี้ เอาละกระเป๋าเงินครับ ถามว่า เอ้ย บางคนแบบว่าถ้าอยากจะเติม ดี อาร์ เอ็น เข้ากระเป๋า Wallet เนี่ยทำอย่างไรครับ อันดับแรกเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ ไปทำการผูกกระเป๋าก่อนครับ เราเนี่ยจะเป็นนะครับ ต้องไปดาวน์โหลด ยู เอ็ม Wallet แนะนำ ยู เอ็ม Wallet นะครับ แล้วนะครับ เลือก chain ให้ถูกด้วย chain ผมเนี่ย ผมเลือกเป็น ยู ที เอ็น นะครับ หรือ ยู ตอน นะ นี่อย่างนี้ก็ได้ครับผม ปึ๊บ กด Copy แล้วก็นำมาวางตรงนี้ครับ เพื่อผูกกระเป๋านะครับ ปึ๊บ แล้วจากนั้นครับ ให้เราเนี่ยกดเลขยืนยันนะครับ ยืนยันในอีเมลนะ แล้วก็ผูกกระเป๋าให้เรียบร้อยครับ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถโอน สามารถถอนได้ตลอดเวลาครับ สำหรับ ดี อาร์ เอ็น ในการร่วมกิจกรรมนั่นเองครับ เรามาดูกิจกรรมที่สองครับผม กิจกรรมที่สองเนี่ยคืออะไร กล่องสมบัติลึกลับนะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้ครับ มันจะเป็นกล่องสมบัติลึกลับ มีเซอร์ไพรส์ให้คุณกดเข้าร่วมครับ จากนั้นนะครับ เขาก็จะมีจำนวนกล่องให้กับเราครับ เราต้องซื้อ key หรือกุญแจนะครับ นี่นะ key หรือกุญแจนะครับ เพื่อที่จะมาเปิดกล่องสมบัติพวกนี้ครับ การเปิดกล่องสมบัติเนี่ย ก็จะใช้ต้นทุนนะครับ ในการเปิด พอเราเปิดมาเนี่ย เราจะได้รับอะไรใช่ไหม เราจะได้รับในส่วนของก้อนแรกครับผม มันก็จะทำการสุ่มนะ สมมุติว่าผมซื้อ ห้าพัน ชิ้นหรือ ห้าพัน คีย์นะครับ เพื่อที่ซื้อกล่องนี้ กล่องนี้เนี่ยจะเขาจะบอกว่าอัตราในการตอบแทนนะครับ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ คาดการณ์ว่าจะได้รับนะครับ อยู่ที่ สี่พันเก้า ร้อยห้าสิบ ถึง ห้าพันห้าสิบ นะครับสำหรับตัวก้อนแร่เนาะเออแร่ผมก็พาเพื่อนไปดูแล้วนะว่าแลกยังไง ราคานะครับในการซื้อก็คือรหัสที่ต้องชำระนะครับก็คือ ห้า ดี อาร์ เอ็น นะครับเห็นไหม ห้า ดี อาร์ เอ็น นะแค่ห้าเหรียญเองนะครับถ้าเราซื้อนะ นี่เราก็ต้องจ่ายนะครับโดยการไปเติมเหรียญ ดี อาร์ เอ็น เข้ามาก่อนนะ ดี อาร์ เอ็น ซื้อที่ไหนอย่างที่ผมบอกครับก็คือสามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์นะครับ MEXC นะก็ไปซื้อในกระเป๋า wallet ตรงนี้ได้แล้วก็ค่อยส่งเข้ามาใน wallet นะครับของ UM Wallet นะแล้วจากนั้นนะครับค่อยนำมาเติมนะผูกบัญชีอะไรให้เรียบร้อยครับแล้วก็เติมสำหรับเกมอย่างที่เรารู้นะครับก้อนแรกเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน จะได้ หนึ่งพัน ก้อนจะได้ หนึ่ง ดี อาร์ เอ็น ครับถ้าเราเปิดออกมาถ้าสมมุติว่าเราได้ ห้าพันห้าสิบ ก็คือกำไร ห้าสิบ ก้อนแรกนั่นเองครับประมาณนี้โอเคไหมเข้าใจนะครับตีง่ายๆก็คือ หนึ่งพัน อ่ะเท่ากับ หนึ่ง ดี อาร์ เอ็น ครับก็เท่ากับอยู่ประมาณ สิบจุดสี่สอง ดอลลาร์ครับผมณปัจจุบันนะอันนี้ขึ้นอยู่กับสายเสี่ยงดวงนะครับใครอยากเสี่ยงดวงหรืออยากจะเสี่ยงดวงแบบขั้นต่ำนะครับนี่สิบสอง คีย์ก็มาครับเห็นไหมสิบสอง คีย์เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะได้รับอยู่ที่ สิบแปด ก้อนนะครับผมสำหรับ ราคานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ดี อาร์ เอ็น นะตรงนี้นะครับอ่าก็ถือว่าถูกนะกล่องนี้ถูกสุดๆแล้วนะครับ <laughs> เล่นเกมก็ได้แล้วนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง นะครับก็ค่อยเอามาเปิดนะเพื่อรับก้อนแรกแล้วก็สามารถนำไป swap ได้นะครับเห็นไหมคนอื่นเขาแบบเปิดรัวๆเลยนะครับโอ้บางคนได้ หนึ่งหมื่น ก้อนก็มีนะครับเห็นปะ เออรหัสนี้ได้รับ หนึ่งหมื่น อย่างนี้ครับหินก้อนโอ้โหเยอะแยะนะครับก็ตอนนี้ก็คนเล่นกันเยอะนะเรามาอ่านกฎก่อนก็ได้นะครับถ้าเราอยากจะเล่นก็เห็นไหมครับหนึ่งคีย์เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ดี อาร์ เอ็น นะครับ หนึ่งพัน stone พลังงานเนี่ยหรือ หนึ่งพัน ก้อนแรกนะครับเท่ากับ หนึ่ง ดี อาร์ เอ็น โอเค เอาเลยครับอีกอย่างหนึ่งใครนะครับที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่ม Telegram ที่เป็นกลุ่มคนไทยครับเพื่อรับข้อมูลข่าวสารอย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมจะเอาถือถือลิงก์ไว้นะครับเพื่อวิธีการหาเหรียญเนี่ยมันหายังไงนะครับเออหาเหรียญยังไงให้ได้เยอะมันมีวิธีอยู่นะครับเพราะว่าไม่สามารถบอกได้จริงๆนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัวเหรียญเนี่ยราคามันร่วงนะครับผมก็ไม่อยากจะบอกเพื่อที่จะเป็นชี้โพงให้กับนักร้อยจอนะครับผมกลัวตรงนี้นะอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองหาแล้วก็ใช้วิธีหากันเองนะครับเห็นไหมคนอื่นเขาก็โพสต์มานะครับว่าได้เท่าไหร่กันแน่ตีบงตีบอทนะครับดูดิเขาเออ ก็มีแบบอวดกันนะครับในกลุ่มนะของ Telegram นะครับก็อย่าลืมนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับตัวเกมนี้ทุกคนเนี่ยตอนนี้ community ก็ค่อนข้างยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเราเนี่ยเป็นคนที่ยุคเริ่มแรกสำหรับเล่นเกมนี้เลยเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมระยะยาวนะครับมันไม่ใช่แบบง่ายๆนะในการที่เข้ามาเล่นและอยากจะ earn อย่างเดียวนะครับเกมนี้ก็มีอะไรให้เราทำค่อนข้างเยอะพอสมควรครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ